สวัสดีครับผมหนุ่ยจ้าผมวันนี้เราก็มาทำบุญกันอีกหนึ่งคลิปนะครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่วัดเทวราชกุญชรนะครับวันนี้ก็จะมาไหว้พระด้วยแล้วก็จะมาให้อาหารปลาด้วยนะครับผมมาทำบุญให้อาหารปลาเดี๋ยวบรรยากาศภายในวัดจะเป็นยังไงแล้วก็บรรยากาศทำบุญจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไป ติดตามแล้วก็ไปพร้อมๆกันเลยครับ นี่นะครับผมตอนนี้เราก็เข้ามา ภายในวัดแล้วนะครับผม วันนี้เรามีเพื่อนร่วมทริปมาด้วยนะครับผม <laughs> เพื่อนร่วมทริปของเราก็คือ
คาเฟ่
สาวน้อยคนนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อเบลค่ะ
ชื่อเบลนะฮะอันนี้เป็นเพื่อนสมัยตั้งแต่มัธยมแล้วนะครับผมก็เลยชวนกันมาทำบุญนะครับผมเพราะว่า ช่วงนี้ เกิดเหตุการณ์หลายๆอย่างในชีวิตของนางนะครับก็เลยพามาทำบุญสักนิดหนึ่งนะครับผม
ไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยดี
ค่ะปีนี้เข้าโรงพยาบาล3 รอบ
เข้าโรงพยาบาล3 รอบ
เป็นอะไรจะดวงดีขนาดนี้
ซึ่งก็ไม่ใช่ปีชงด้วยนะ
ไม่ใช่ปีชง แต่เข้าโรงพยาบาล3 รอบจ้ะ
เข้าโรงพยาบาลด้วยสาเหตุอะไรบ้าง
ติดเชื้อระบบทางเดินหายใจต้นปี
กรดไหลย้อน
กลางปีกรดไหลย้อนท้ายปีก็เอ็นข้อเท้าฉีก
ขาเป๋ เอ็นข้อเท้าฉีกนี่คือเกิดจากการเล่นกีฬานะ
เล่นกีฬาบางคนคิดว่าเอ็นข้อเท้าขาพลิกแล้วเป็นเอ็นข้อเท้าขาพลิกก็คือแบบ อาการปกติกล้ามเนื้ออักเสบปกติจริงๆไม่ใช่ เอ็นข้อเท้าฉีกมันเป็นอาการที่รุนแรงพอๆกับกระดูกหัก บางก็รุนแรงกว่าเพราะว่าเอ็นมันเป็นตัวยึดกระดูกกับข้อ ค่ะ
ต้องรักษานานขนาดไหนเนี่ย
จริงๆหมอบอกว่า รักษาคือไม่เดินเลยเป็นเดือนหนึ่ง แต่นี้ต้องเดินเพราะต้องทำงาน
แต่นี้เดิน ตั้งแต่วันแรก <laughs> จนถึงวันนี้ จะหายเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลยนะครับ
เป็น hyper
เป็น hyper
หยุดเดินไม่ได้
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในวัดแล้วเดี๋ยวมีกิจกรรมอะไรที่เราทำเดี๋ยวเราก็เข้าไปดูในคลิปได้เลยนะครับผม วัดเทวราชกุญชรวรวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหารตั้งอยู่เขตดุสิตกรุงเทพมหานครพระอารามแห่งนี้เดิมเป็นวัดราษฎร์สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยามีนามว่าวัดสมอแคลง พระอุโบสถวัดเทวราชกุญชรวรวิหาร เป็นพระอุโบสถขนาดใหญ่กว้าง 17 เมตร ยาว 36 เมตร โดยรอบมีกำแพงแก้วรอบพระอุโบสถที่มุมกำแพงแก้วมีเจดีย์ทั้ง 4 มุม ภายในพระอุโบสถมีพระพุทธเทวราชปฏิมากรเป็นพระประธานประจำพระอุโบสถ เป็นพระพุทธรูปโลหะหล่อลงรักปิดทองปางมารวิชัย ภาพจิตรกรรมฝาผนังในพระอุโบสถ นอกจากภาพชุมนุมเทพยดาแล้ว ยังมีภาพพุทธประวัติ ภาพทศชาติชาดก ภาพเครื่องตั้งบูชาแบบจีน รวมถึงภาพปริศนาธรรมมากมายที่อยู่ภายในพระอุโบสถ ก็หลังจากที่เราไปไหว้พระในพระอุโบสถแล้วนะครับผม เดี๋ยวสถานที่ต่อไปเราก็จะพาทุกคนนะครับผมไปทำบุญให้อาหารปลานะครับ ที่ท่าน้ำของวัดเทวราชกุญชรนะครับผม เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลย นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นที่ถวายที่เราจะมาบริจาคแล้วก็มาซื้ออาหารปลาตรงนี้นะครับผม ก็จะเป็นกระสอบละ500นะครับ เมล็ด อาหารเม็ดถุงละ20แล้วก็ขนมปังก็จะหยอดตู้อาหารปลาบำรุงวัดนะครับ อันนี้เป็นอาหารปลาของทางวัดนะครับผม
ทุกอย่าง20เลยครับ
ครับผม อันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ เป็นอาหารปลา
น้ำใสมากเลยอะแกเป็นฟ
บริเวณศาลาท่าน้ำของวัดเทวราชกุญชรวรวิหาร ก็จะเป็นที่สำหรับปล่อยปลา สะเดาะเคราะห์ และให้อาหารปลา ในบริเวณศาลาท่าน้ำของวัดเทวราชกุญชร ก็จะมีชาวบ้านนำพันธุ์ปลามาให้บริการสำหรับผู้ที่ต้องการสะเดาะเคราะห์อยู่ในบริเวณศาลาท่าน้ำอีกด้วย สั่งอะไรไป
ส้ม ปั่นไหมคะ ปั่นค่ะ
ส้มปั่นนะฮะ อันนี้ก็หลังจากที่เราทำบุญเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็ให้อาหารปลาเสร็จเรียบร้อยตอนนี้อยู่ออกมาที่หน้าวัดแล้วนะครับผม ก็มาพัก กินน้ำนะครับ อยู่ที่ร้านหน้าวัด ก็มานั่งพัก ระหว่างรอน้ำปั่นนะครับกับน้ำส้มปั่น ก็มานั่งกิน พุทรากันนะครับ ซึ่ง เธอชอบกินมากนะครับเวลามาสีย่าน อันนี้แอบนินทายาวเขาขน
น้ำส้มสดชื่นมากค่ะ น้ำส้มสด
ได้มาแล้วนะครับน้ำส้มรสชาติเป็นไง
อร่อยอร่อย
เป็นส้มอะไรส้มสด
ส้มอันนี้เลยอะแกส้มเขียวหวาน
อ๋อ
แบบสดๆเลยอะไม่ผสมเลย
แค่เท่าไหร่นะ
20
20 บาทนะฮะ ในกรุงเทพน้ำปั่นแก้วละ20นะฮะ
ป้า ป้าคะ แก้วเท่าไหร่ ถูกมาก
confirm มา20 บาทนะฮะ
งง
อยู่หน้าวัดเทวราชกุญชรนะครับผม
หน้ามหาวิทยาลัย
เทคโนโลยีราชมงคลนะครับ วิทยาเขต
เทเวศ
เทเวศ
ไปค่ะจากนี้เราจะไป
จะไปไหนต่อ
วัด หัวลำโพงเราจะไป
ไปวัดหัวลำโพงไปทำอะไร
ปล่อยโคกระบือถ่ายชีวิตโคกระบือแล้วก็
ไม่
ทำบุญลงศพสะเดาะเคราะห์
ไปสะเดาะเคราะห์นะฮะ <laughs> ว่าเคราะห์นี้จะพ้นหรือเปล่าโปรดติดตามตอนต่อไปนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปที่เรากำลังจะไปขึ้นรถนะครับผม
อันนี้ด้านซ้ายมือเป็นหอประชุม
เป็นกรมศิลปากร
หอสมุดแห่งชาติอันเนี้ย
เป็นกรมศิลปากร
อันนี้เป็นกรมศิลปากรนี่
นี่นะครับหอสมุดแห่งชาติที่อยู่ตรงนี้
ใช่ทำใหม่ก็ หนังสือเยอะมาก แต่ว่าเข้าไปก็ต้อง รักษามารยาทนิดนึงเงียบ
เงียบ <laughs> รักษามารยาทเพราะว่ามันอาจจะมีคนเข้าไป
ใช่ใช่
หาหนังสือหรือว่าอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้อง
แต่นี่หนังสือเยอะมาก
มีมารยาทในการเข้าไปใครจะมาวัดเทวราชกุญชรนะครับผมก็อยู่ใกล้ๆกับตลาดเทเวศนะครับแล้วก็เดินย้อนกลับขึ้นมานิดนึง
อันนี้ ท่าเรือเทเวศ
ข้าม ลงท่าเรือเทเวศก็ได้ครับแล้วก็ เดินมาเข้าอีกซอยหนึ่งก็จะเจอวัดเทวราชกุญชรครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ของช่องหนุ่ยด้วยนะครับยังไงแล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ